สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ
อ๋อ มามามา
ก็มี FC นะครับ
อ่าเหมือนรำอวยพรให้ปู่
อ่ามี FC มารับอวยพรให้ปู่นะครับแล้วก็จะมาลาป้ากลับ
ให้ทุกอย่างอยู่เย็นเป็นสุขก็พวกเราทุกๆคนในยูทูบเบอร์อะไรเงี้ย
มามาครั้งแรกหรือ เท่าไหร่ครับเนี่ยมาครั้งแรก
มาครั้งแรกค่ะหนึ่งเดียวครั้งแรก
ครั้งแรกอืม แต่ก็แต่ก็เหมือนเจอกันทุกวันใช่ไหม
ไป อ้าว
เฮ้
นะ
ยปากหวานก็ได้
โอ้โหปากหวานปากหวาน
ปากหวานก็ได้ดูไม่ได้ไม่ได้นะคุณพ่อ
อ่าฮะ
ไม่ก็เขาดูคลิปตลอด
น่าจะพวกเราจะมาไหว้
เออ
เช้าเจอลุงแล้ว
คดีเก่าเดินทางไม่จบนะ
นี่ลุงยังไม่ล้างหน้า
เปิดหน้าเลยสิ
ปากหวานมาแล้ว
มาก็ทำงานก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะตอนนี้
กินให้เยอะๆหน่อย
อันนี้กล้องกล้องก็ถ่ายเยอะมากก็ต้องพยายามที่จะปิดแมส
กล้อง อ้าวอ้าวแมทแมทแมทเราเองไม่บอก
อันนี้มาจากกรุงเทพใช่ไหมครับ มาจาก
นะคะจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพกะปิ
เขตไหนเอ่ย
ก็แต่ละคนก็อยู่แต่ละบ้านหลังคาบ้านแล้วก็ทุกอย่างก็รวมตัวกันเอง
อ๋อ ครับ
ค่ะ
มาด้วยใจ
อ๋อ
ก็ดูลำดิลำแต่ละท่าเหมือนกันป่ะ
ครับ
ไม่เหมือนนะ
อืม
เห็นแล้วจะรู้ว่าลำแบบไหน
ก็ตา ตาก็ว่าอยู่ลำออกมาจากไหนทำไมลำเป็นมาจู่ๆ
ออกลำออกมาจากตัวแล้วใจ
ใช่แล้วใช่แล้ว ตาดูแล้วโอ้โห
เออหมอนใครเปล่า
มีการแฮมด้วยการอะไรแฮมด้วยตี
ได้ จำได้ยังที่โทรมาตอนนั้น
จ้าลำแล้ว
อะไรลำแล้วเออจำได้ไหมได้จำได้หรือ
จำได้ยังลำแล้วย่าจิ
ย่าจำได้กับจำได้กับลำได้เนี่ย
เปล่า ครั้งเดียวเองครั้งเดียวที่โทรอ่ะ
ก็
แล้วเรากลุ่มเราแล้วทำไมเราอยู่วงกลมอยู่คนเดียว ปิดหน้ากัน ไม่อยากออกกล้อง
ก็จะอ๋อจะพากันเดินทางกลับวันนี้เหรอคะหรือยังไง
ใช่ใช่ก็จะมาลาปู่กับเอ้ยมาลามาลาปู่
มาละ
มาลาลุงกับป้า
ลุงก็จะเข้าห้องน้ำ ลุงจากบ้านเมื่อกี้จะเข้าห้องน้ำ
ลูกอาบน้ำเมื่อกี้เนี่ยครับ
อ่า
อาบน้ำกันค่ะ เพราะว่าป้าก็ต้องไปงานต่อด้วย
อืม
ใช่ครับ
ต้องไปอาบผ้าห่ม
ใช่ครับ
ต้องไปอาบผ้าห่มต้องเอาช่วงเช้าเพราะช่วงบ่ายทนายมาต้องไป
นู่น คนเขาก็อยาก
ใช่ครับ
เอาช่วงเช้าก่อน
ทุกคนเขาก็อยากป้า
ค่ะ
เออได้อยู่ตรงนั้นค่ะ
ขึ้นรถเหรอคะขึ้นรถ
ครับก็ FC
อยู่คุณปู่
แล้ว
มาจากกรุงเทพนะครับ
ได้อยู่คุณปู่
มาก็มารำถวาย
มารำถวาย
ปู่
มี FC มารำถวาย
นะครับ
พูดดังๆก็ได้ค่ะ
ปู่นะครับ
เอาแล้วแล้วมาหาป้า
ไม่มันเบา
นี่ครับ
คนเดียวทำไมมา
ไม่ได้ดังมันเข้าช่องอื่นครับ
ก็ก็นู่นน่ะก็
ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพรุ่งนี้ค่อยมา
เพิ่น
ค่อยมาเป็นตัวแทนมา
ตัวแทน
มาเป็นตัวแทนตัวแทนเออได้
มาลาเพราะว่าจะเดินทางกลับ
ดูดิตัวแทน
ได้ได้ครับได้
ก็จะหลายคนมันก็จะนั่นก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ
เหงื่อแตกภาคๆเลย
นี่มาตั้งไกลเลย
ภาษาภาษาบ้านเฮาก็เหงื่อแตกไง ไม่ได้พิธีรีตองเหงื่อแตก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะก็
โอเคงั้น
ขอบคุณคุณพี่ด้วยนะคะ
ก็ลาป้ากับลุง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ทุกๆคนนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขนะคะสาธุสาธุโอ้ทุกกล้องเลยสงสัยหน้าหนึ่งแน่เลย
สาธุสาธุสาธุนะครับ ครับผมเนี่ยครับ
ไม่อยากของกล้องด้วย
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้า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 
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยค่
ใครมาเราก็ต้องต้อนรับ
ครับผมนี่ก็เป็น
ะ
เนาะ
บรรยากาศนะตอนนี้นะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ
เพราะว่าเขาก็มาดีเขาไม่ได้มา
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ป้าก็จะไปช่วง